ความหนาของถ้ำนี่ข้อว่าประมาณว่างสองเมตรสามเมตร ความหนาของถ้ำได้ เพราะฉะนั้นแล้วหายกังวลในเรื่องว่ามันสิถล่มลงมาหานะ อันนี้ เอ๊ะนี่แหละที่แหละที่แหละนี่โอ้ไม่เอาประสูตรวันเนี้ย หึปลาแบบนี้ นี่เออ สบายดีทุกทุกๆคน มื้อนี้ค่อยมาอยู่ที่กลางป่าแห่งหนึ่งที่ค่อยเคยมามื้อนี้นั้นเฮามานอนถ้ำกันมื้อนี้ถ้ำถ้ำนี้ค่อยเคยมานอนทรงเดือนธันวา แต่มื้อนี้ย้อนคืนกลับมานอนถ้ำหมองเก่าอีกเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะนะ เฮา เคยเจอฝนตกห่ำแล้วมื้อนี้ถ้าฝนตกห่ำช่วงกลางคืนเฮาบ่ต้องย้านเพราะว่าเฮาสินอนถ้ำ พูดเลย ทรงหน้าฝนนี่ มันลำบากก็คือทรงฝนตก เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องพักคือทำในเมื่อฝนตกกลางค่ำคืนเราก็เข้าถ้ำหั้นนะเพราะถ้ำนี้ค่อยว่าปลอดภัยได้ มีถล่มลงมา โอ้พอแล้วเอออ่ะ เออ
จุดหมายแล้ว
<laughs> โอเคเฮาฮอดจุดหมายปลายทางที่เฮา มาแล้วก็คือถ้ำนั่นเอง เพราะว่าถ้ำถ้ำนี้ อ่าความกว้างนั้น อ่า ประมาณห้าเมตรยืนออกมานะ
ปลานะโตปลา
โอ้ป่าเรื่องล่างล่างเนาะพอดีพอดีหาแท่งเอาป่านะ มาแรงนะ คักเลย เจ้าเคยมาอยู่บ่
มาอยู่
โอ้ เด้
เวลาฝนตกลงมาอันนี้เขาก็ย้ายขึ้นไปนอนอยู่เทิงพุ้นมันสะอาดดีเด้
เออเออเออแม่นแหละ
น้ำ น้ำมามันก็ไปถึงเฮาเขามีบนผล
นี่ เออเพราะว่าถ้ำนี้จะมีสองชั้นนะ
เออมีช่องสายมันงาม
ชั้นที่หนึ่งนี่คือ ไว้อันนั้น ไอ้บอลให้กินบอลให้กินนะมีอยู่นี่เด้
ไอ้กินกระดังไฟ
ชั้นที่สองนี่บอลไว้เครื่องไว้ของสบายเลย อืม
งามรถสบาย
พักเลย เพราะว่าถ้ำนี่นี่ อ่า บางคนคิดว่าโอ้ยขอยานน่ะนะงู ในถ้ำนี้ไม่มีงูถ้ำนี้ เพราะว่ามันชุดชั้นนั้นดิ
มีแต่บนคนนอน
เออ นะมันชุดแค่ชั้นนั้น นะเพราะว่าถ้ำงูเนี่ยแท้ๆนี่ถ้ำงูเหลือมมันห่างจากนี่ค่อยร้อยเมตรหนึ่งนะ แต่ว่าทุกคนมาเขาก็มาพักอยู่นี่เด้ นี่ แสดงว่าเขามาก้อนเฮานี่เขาก็มาพักอยู่นี่นี่ นี่คือน้ำอาบเฮานะ น้ำอาบน้ำใสอยู่นี่หมดเลย นี่
กับหนูก็ได้กับหนู
กับหนูปะ นี่ถือว่าเลิกได้ ถือว่าฝนตกฟ้าลงนี่สบายเลยนะ นี่ เพราะว่ามองนี่นี่นี่อ่าทหารที่ในสมัยก่อนนี่เขาก็จะมาพักอยู่นี่เดินย่นในสมัยก่อนห้างแค่สองกิโลนึงเอาเอาย่นมาย่อนอาหารนะแล้วก็มาเก็บไว้นี่ช่วงหน้าฝนนะเพราะว่า มองนี้นี่ ปลอดภัยจากฝนเลยล่ะ ตกแห้งทะเลกับยานนะ ความหนาของถ้ำนี่ข้อว่าประมาณว่างสองเมตรสามเมตร ความหนาของถ้ำได้ เพราะฉะนั้นแล้ว หายกังวลในเรื่องว่ามันสิถล่มลงมาหานะ อันนี้ อึบโอ้ย
อันคนแห้งนี่ร้อน น้ำต้มทำมันไรเลย
อันฝนแห้งลีหล่อน้ำมีเฮาได้
นะ
น้ำมีเฮาได้ ทำทำนี่เป็นเขตของเมืองวัง นะเพราะว่าจากนี้ไปเมืองวังประมาณสักสิบปลายกิโลนี่ก็ฮอดแล้ว
ดันไม้กระไดกายขึ้นเนาะ
อืมว้าดอ
ตกเพิ่งบ่
บ่ อึบ
มามันมันด้วย
อึบ
ม้อยขนอง
มาเพิ่นนะ
มะนาว
มะนาวเออมะนาว
มะนาวนี่เออ
มะนาวต้นทำมะนาวนะปะ
เออมะนาวทำมะนาวอะไรชุบเหลืองเนี่ย
ว้าหอมเด้โอ้ยคนนึงว่าสีดาเฉลียวมากจ้ะ เด้มันนึงมาแกงนี่ นี่เอานี่ลงไปพร้อมนี่ เออ อืม ไป อึบ โอ้ โม่
อุ้ยอุ้ย โม่
เบาๆนี่ก็ได้ใช่ เบานี่ก็ได้ นี่เบานี่ แต่ว่า อืม <laughs> เอา
ไป ได้ครับ
เอาเครื่องกันหน่อย
เออชับสีโรคยนต์
อันนี้เชิญ อันนี้สิทิมลงก็ได้นี่เนาะ
ที่โมได้มันบ่แตะแล้ว
บ่แตกดอก
เออ อืม เพราะบางที่เนี่ยเฮาก็สิไปนอนอยู่ถ้ำ แต่เฮาสิพักอยู่ถ้ำเพราะว่า อ่าเฮานอนเนี่ยเฮาสิแขนอูนอนอยู่เทิงๆพี่ถ้าว่าฝนตกในค่ำคืนปุ๊บเฮาลงนอนถ้ำนี่คือแผนที่สองนะต้องห้องห้องห้องไว้ <laughs> หึตัวนอนนี่บ่อยู่นอนสิเด้อ
นอนถึงนี่ก็ได้ฝนตกรีบลงไป
เออเดี๋ยวนั้นได้ดีหรือว่าอยู่นอนอยู่ถ้ำด้วยก็ได้
นอนทำก็ได้
เออแล้วแต่สะดวกเพราะว่ามันมาฮอดบ่อนที่เฮาพักผ่อนแล้ว
เนาะพี่นี่
บ่แม่นบ่ว่า
มีช่องพระ
มุงนี้เป็นเป็นเป็นอ่าเป็นบ่อนเก็บอาหารของทหารทิมในสมัยก่อน
เออแม่นมาแล้วทำแถวนี้นะเขาอยู่
อื ม
อ่าติดลายนี่เขาอยู่
เออ
ขึ้นไปเลาะเบิ่งนี่ก็เห็นแล้วบ่แต่เขาบางงนหิงนแบบเฮ็ดคุมป่านี่คุมทหารนี่นะ
อ๋อเออโอเค
บ่พอกินบ่ พอเย็น
พอกินโอ้ยตายว่าพอกิน
ไกลไกล
เดี๋ยวพอจะมัน
บ่มากก็ได้พอกิน
พอ มัน อืมคือผมอ่านเฮา
ไปแล้วนะ
เป็นชุดชุดนี่
เออ ลงมาได้แล้วบ่
โอ้ทางลงสบายนี่
เออแม่นแล้วเพิ่นบ่เคยขึ้นต้นไม้
คักเลยทางลงโอ้ยฉลาด
โอ้โห มื้อนี้คะแนนยมเฮามานำกันห้าคนมื้อนี้คักอยู่ดอกมื้อนี้
สบาย เยอะนะครับเยอะ เยอะน้ำหอม
อืม
ข้าวสารเอ้ย
ฮะ
ข้าวสารข้าวสาร
ข้าวสารมาข้าวสาร
แล้วพอแล้วมาฮัน
อืม น้ำนี้จะไหลลงมาจากสันภู และก็ไหลตกลงเซสังซอยเมืองพลานไส้แขวงสะหวันนะเขตและก็ไหลลงสู่พุ่นแหละแม่น้ำของ
เรื่องไพ่เรื่องน้ำลายก่อนที่ไพ่ที่ เอาเพื่อเสียง เรื่องนี้อย่างนี้
นี่คุย ห้อยเฮบ่นี่นะ
เออหอยเฮพอหางนี่พอหางมาหากิน
โอ้ ห้อยตัวเฮีย
เออ
บ่เฮก็แล่นเนาะ
มือก็แล่มันใหญ่
ก็คอยว่าคอยว่าเฮนะคอยว่า
เฮ้หอยใหญ่เห็นใหญ่
เออ โอ้ในพรานเพิ่นฮู้จักได้เพิ่นเคยเด้
โอ้ยักแล้วเบิกพอหางยักเบิกหอยเบิก
ฟอดหางเนาะ
อืม
เบิ่งรถไล่จะฟอดหางเบิ่งจะ
เออ
ห้อยองค์ตีน นี่ แล้วก็มีหนูบ่ได้
เออ
บ่ห้อยหนูห้อยหยัง
มันหนุ่มหอยนั้น
อืม
ตัวนี้เฮ้เลยกับตัวเฮ้เล่
ห้อยหางมันนี่เนาะอันนี้เนาะ
เออหอยหางกวาดมาครับ
นี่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  นี่
ง่ายเลยตัวนี้
ใหญ่แท้ อ่าโธ่ ประหลาด เออต้องระวังเด้ในมาก็ยังพลาดนะ <laughs> อึบ อืม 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 เออถ้าฝนตกกลับมาอยู่นี่ก็ได้เนาะเนาะ
ได้เนาะนี่เนี่ยมา
สบายเลยนี่
บ่บ่ไปได้
อืม อึบ ล้มนะ
ว่างตอนตอนนี้
อึบ อึบ ว้าย เสื้อตัดไปตัดมาอยู่นี่แหละ อืม เดี๋ยวบอกเขาเออ เดี๋ยวอืม อืม อืม ปังนี่ อืม อืม ถ้าฝนตกอีกก็สวยดอกเอาไปได้ อืมสวยดอกมองกันไม่ได้พี่แล้ว ฮาด <laughs> ฟูพี่น้องมึงทำนี่ เออ อืม เดี๋ยวห้อยมันนี่ได้ ซื้อตัดนี่แล้วเนาะตัดดำนี่เนาะ
ยังเป็นเดิมบ่ต้นบ่วิกหมดบ่นี้มอง
หมดวิทแล้ววิทแล้ว นี่ ได้กินแรงกันได้หมดนี่นี่ เอ๊ะดีแล้วที่แล้วที่แล้วนี่โอ้ไม่เอาประสูตรบนเนี้ย ฮะป้าเป็นนี่ นี่เออเออ เอาเนี่ย
ไปชูดเฮาไปสิแต้มทางเฮานะ
ไปทางแต้มบ่
ไปสิแต้มมึง
อืม
ยามกลางคืนพวกมันขึ้นมาแล้ว
ป่าไปเลยว่าจะว่านี่บ่
ก็เอาไปสิแต้มนะ
อันนี้ได้โอ้
อ่า
ย ได้กินแรงแล้วมันนี่ ปลาในห่างจะแดงๆเลยปลานี่เลย
เออปะฮะ นี่มันยำดำ
อ๋อมันเลิศนะโอ้ย ไปทางเต็มเนาะแต่ป่านี่สีสันสวยงามในป่านี่นะ โอ้อะ พอได้กินแมลง <laughs> เสียงที่ได้ยินอยู่นี่มันเคตโอดเด้อทุกคน นี่เคตโอดคล้ายๆกับอ่ากระปาดนั่นนึงแต่ว่าสีสันจะสวยงามนะ เดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งก่อน ผักเอิ้นผักดำน้ำนะนี่ทุกคน ผักอันเนี้ย อ่าฟ้านก็จะกินนะงูควายมาผ่านมากินแล้วคนก็กินได้ กินกับลาบกับก้อยกับแกงหน่อไม้กินได้นะนี่ ผักดำน้ำ อืม เอาได้ป่าตัวนี้เขาก็โอเคแล้วนะเขาก็ได้ อันนี้เข่งเขาเก็บเอานะ
ผมก็มีดี
อืม เห็นปะ อืม โอ้ โอ้ย โอ้ยปล่อยสิ อืม อืม กุ้ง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  เออ กุ้ง กุ้งกุ้ง นี่ โอ้ น้ำกุ้ง น้ำกุ้ง เห็นปะ นี่เออ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานั่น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 คือมีจับ
จับบ่อยู่ได้ปลานี่
ปลาเอ็น
ลื่นอะไร
ฮะ
มันลื่น
มืน เออ โอ้ นี่นี่เพื่อนเฮากับแก <laughs> หุ่นเข้าไปเลยโอ้กับแกหินนี่คุณวันนี้เรามีพ่อโคไม่ได้เหมือนได้ <laughs> ทั้งเป็นพ่อโคทั้งเป็นนายพรานล้างแล้วบ่
ย่างไว้จิบล้างก่อน
อืมล้างสิ
ล้างใหม่ก่อน
อืม
มาล้างไปมันฮัด
อืมเก่งเชื่อมกันเลยเนาะ
อืม
ล้างเลยโอเคปลาไปเลยจะว่านะปลาเพื่อปะ
เป็นไง ปลาพิเศษปลาชูดบ่
ปลาทั้งเต็มเนาะเฮ้ยมีแมนปลาสูตรต่างหากได้
อืม ปลาชูดกับปลาพิเศษมันแม่นบ่
อืม อืม
อันเดียวกันเนี่ยแต่คอยเว้าได้
บ่เพราะโลดลายมีคือกัน
เออ
เฮ้เฮ้เวลาเขานอนอยู่นี่นี่สบายหายห้องนั่นนึงยุ่งจีมีมาคือเลยเพราะว่าควันมันมาอูเขาทำเด้
รถไฟ
<laughs> อืม
มันบ่เพชรผู้ใดนี่
อืมเป็นทั้งในผ้าเป็นทั้งโพโค่แล้วพวกนี้เนาะ
อืม
<laughs>
ชม
ยอดมันละโมงเด้มันชมเด้กะคล้ายๆกับไม้จมติ้วนะเออเอาเอาซื้อสามยอดพอพอมันอยู่คือนี่ <laughs> อ่าอืมน้ำน้ำมันน้อยโพดหรือหลายโพดมันก็เป็นทรงที่มีความสุขที่การมาป่าแต่ละครั้งนะคือเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆกับการที่เราอยู่นะบางเธอคือเธอนี้คือมาอยู่ถ้ำเนื่องจากว่าฝนมันตกนะเราก็เลยย่านที่กำลังนอนรับนอนฝันอยู่ฝนมานะถ้าว่าฝนมาวันนี้นะค่อยมียานเลยเพราะเรามีถ้ำเอาเริ่มสุกก็ได้บาทนี้ได้เอาเอากินข้าวบาทนี่เอออันนี้นะบ่มื้อนี้อาหารเราจะมีเลือดหรูนะแกงปลาใส่ผักตะเป๊ะแต่กะค่อยว่าแซ่บแล้วล่ะอืมอืมกินให้หมดเลยนะมื้อเช้าหากินใหม่ได้อืม
กินนอน กินส่ำนี้ก็พอแล้ว
ปลาจ้ะอืมมาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวนำกันบัดนี้ปลาติอันนี้ก็เอานี้ชุดบ่
เข้าป่า
อืมอืม <laughs> อืม อ่าขมๆนิดนึงนะ
อืม
รู้สึกว่าแซ่บนะ
ผมขี้บ่
มื้อนี้เขามีปลากั้งในตัวหนึ่งสองตัวเนี่ย อืมโอ้มีแห่งจอยเลย กินเพิ่มพี่น้องช่างไทยก่อน <laughs> เห็นกันคอมเมนต์มาหลายหลาย <laughs>
อยู่กระดังบ่
นี่เข้าไปพี่น้องทางอเมริกาวะฉัน พี่น้องทางอเมริกานี่ บอกเขากั้งนี่แพงแพงวะฉันเนาะ แต่เฮาหากินฟรีๆเลย อืม ถึงมันว่าเพลอสิว่าเฮาเซอร์ก็ย่านะแต่มื้อนี้ค่อยว่าค่อยกินแซ่บแล้วก็ อ่านั่งฟังเสียงน้ำไหลนอนเคอน้ำมื้อนี้เอ้าสำหรับมื้อนี้เฮาลาไปก่อนเฮากินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็สิหาบ่นอน จักสินอนในถ้ำจักสินอนอยู่ด่านนี่แหละเพราะว่า เฮาก็คิดว่ามื้อนี้สินอนหลับนะเพราะว่าเมื่อยจากการเดินทางมารถก็ อ่าแล่นมาแล้วกันโอ้มันทางโหดนะอย่าเว้าหยะเถอะ โหดนะค่ำคืนนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วก็สินอนทุกคน บายบายพี่น้อง มื้ออื่นพบกันใหม่